สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้กันเกมเล่นเกม เดี๋ยวต้องเกมดอนสกากันด้วยนะครับอย่างที่ทุกคนบอกเลยคนชอบแต่ผมเกลียด แต่ซึ่งตอนนี้ผมได้มาแล้ว วันนี้ผมจะมารีวิว บอสใหม่ บอสปูนะครับแต่ตัวนี้คือตัวอะไรมันคือแบ็คโฮ
ท่านจะอยู่
ครับ ผมมี บอสปูมาเดี๋ยวอัญเชิญ ตื้อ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  นี่ผมจะมารีวิวกัน กิวแรก การทุบทุบ ทุบอืมทุบจนสะใจ ที่สองกระโดดทุ่มเลย โหต้นไม้กระเด็นกระดอนที่สามครับการตบด้วยพิษ ตบพิษ ก็คือสุดท้ายครับ มาเดี๋ยวผมรายละเอียดคร่าวๆครับ skill แรกคือการทุบทุบนะครับคือเดินทุบทุบไปได้เลยครับคือเหมือนแบบโกรธนะ skill สองก็คือการแบบกระโดดใช้เล็บ ตูม skill นี้แรงมากครับอันนี้ก็จริง เพราะมี skill แบบตีปกติด้วย นี่ สามก็คือแบบการที่มันเป็นแบบ ปล่อย toxic อะปล่อยพิษอะ
กินยังกินเสร็จยัง
อืม
เออกินน้
มา skill สุดท้ายเลเซอร์ จี คือไม่โดนเลย ก็เก็บนะครับแล้วก็ปุ้ม เออแล้วก็ก็ค้างเลย ก็มีจะขาวข้าวแบบนี้ครับ อาจารย์บอกว่าผมคอมโบให้ครับ ว่า ผมไม่รู้ คือตัวเนี้ย มันเดินช้ามาก คือแบบแทบจะเดินช้าจัดอะ
ำใช่เขาไปบ้าน
ไม่โดนเลย
บ้านสาว
มันไม่โดนเลย ปิ้วปิ้วปิ้ว
เนี่ยตรงเนี้ยเดินไปอ่ะตรงริมน้ำมีหมูปิ้งนะพี่เคยไปดูไปซื้อ
ก็เกมกำมัม ตูม
ไปกินตรงนู้นอะ ตรง แต่ว่า
แล้วเราจะคอมโบแบบนี้
กลัวกลัวพี่หิวไงเนี่ยไปซื้อเอ่อลูกชิ้นทอดนี่ก็ได้หน้าวัดเนี่ยไม่มีคนแล้วตอนนี้
โอ้ อยากสอบ
อยากกินข้าวมันไก่
ตูมแบบนี้
ก็ไม่มี
อืม ถ้าเกิดไม่หิวอ่ะเดินไปได้
มันก็ไม่อยู่แล้ว
ไก่เซเว่น ของประจำบ้าน บูมแล้วครับก็กระโดดไปการเล่นคละเล็บอืม ก็ ปุ้งปุ้งปุ้ง ปุ้งปุ้ง ก็ ปิ้วทำไมทำไมไม่แตกนะครับผม อืม เล็บขาว ไปซื้อขาว มันไม่โดนมันไม่โดน เกม ปัง เล็บ ปองเป่งปังเป่ง ปอง ตุ้ง ประมาณนี้นะครับ ห้า คือแนะนำนะครับ อย่าไปหาเล่นในเซิร์ฟ เซิร์ฟวีนะครับเพราะว่า มันเลื่อนไม่ลดคือมันต้องหาคนมาจอยด้วย อือคือเสียฟรี ไม่เป็นไรเพื่อคอนโด ผมยอมได้ แต่กดไลค์ด้วยถึงสักห้าไลค์ ผมไม่หวังอ่ะ เพราะไม่มีคนคนกดได้ถึงห้าร้อยสิบไลค์เลยอี อืมปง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  ปง ไม่โดน มันเกือบอีกนี่แล้วเกม รามเกียร์เลย มัน เกียร์ผมมั้ง ก็เกมกระหม่อม รู้สึกว่า ผมอ่านให้ฟังนะฟิเซอร์ มั้งนะ บาเลสคือรัวๆปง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  ใจแอนเล็บถ้าผมแปลได้คือ เอ่อบิ๊กเบิ้มกระโดดทับมั้ง แต่คือ ผมว่ามันนะ เอสซีก็คือ คล้ายๆพิษ เอสซี สพิป เอ๊ะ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  มันเหมือนแบบการทุบด้วยพิษอ่ะ ง่ายแค่แค่พิเซอร์บาเลตแบบนี้แต่ก็คือ คือมันคล้ายๆอ่ะ แต่คือมันรู้สึกว่าไอ้เนี่ยยิงมั่วเกินไป ผมรู้สึกว่า skill สองเนี่ยแรงแรงสุด อืม เกมครับคือ ก็มีคร่าวๆนะครับ แต่ผมรู้สึกว่า skill ที่เท่ที่สุดเนี่ยคือ skill สอง ตูม หรือ skill สี่นะครับคือ skill สี่รู้สึกว่ามันแปลกนิดนึงนะที่ ปูเนี่ยมันปล่อยเลเซอร์ได้ แต่คือ skill อื่นไม่แปลกนะครับ คือกระโดดทับเนี่ยมันก็กระโดดทับได้อยู่แล้ว ซึ่ง skill พิษอะบางปูบางตัวมันมีพิษใช่ปะมันก็ปล่อยได้ คือเลเซอร์คาวเนี่ย ว่าเขาน่าจะแต่งขึ้นมาครับ เออ เกมบางคนบอกมาเกมเขา ทุกเกมมันก็ต้องแต่งถูกปะอืม ผมก็ชอบใจ อืม ปูโกรธแค้นโดนหักมือ แต่ไม่เป็นไรปูงอกมือใหม่ได้อืมอืมติดอีกโอ้โห laser beam ปิ้ว ตบ ปิ้วแตก ซึ่งผมรู้สึกว่ามันหนุกนะ แต่คือข้อเสียคือถ้าเล่นเซิร์ฟวีมันไม่มีคนมาตีแล้วมันเสียฟรี แต่ผมตีไปสองรอบแต่มันมันได้แค่รอบเดียว เออต้องไปฟาร์มใหม่นะ ขอตีตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายก่อนจบคลิป เออเออ ใครที่ใช้ skill นี้แล้วบางคนเขารู้ อย่าใช้เด็ดขาด เพราะว่าใครเขารู้ พอใช้อีกสอง skill ผมก็จะไปแล้ว แอบปูติด ปูปูหงุดหงิดแอบฮะฮะ แอบปูหงุดหงิด โหลดทับเลย ตู้ เอายังไม่แตกอีก เลเวลสุดท้ายปิดฉาก ซื้อ ตู้เอาไม่โดน ใช้ skill หมัดธรรมดาอืมอืม อี แฮเล็บ ปิดคลิป